สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Soulmate Axe ครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับ เพราะว่ามันมาอีกแล้วครับ โปรโมชั่น แลกเชลครับ 2 ครั้งต่อ 1 ID นะครับ แลกเชลเราจะได้นักเตะ 10 WC กับ 06 UCL นะครับ top 50 ครับ แต่คราวนี้มันมาแค่บวก 3 ครับ ไม่มีถึงบวก 6 ครับ มาเลยดีกว่า จะได้อะไรครับ บวก 3 ตัวดีๆ อะไรวะ มาครับ เอา top 10 ก่อนแล้วกันครับ ตัวแรกครับวันเดอร์สตาร์เอ้ยฟันเดอร์ฟาสครับ <laughs> 7.2 ล้านครับ ตัวที่ 2 ครับ โอ้โห ฟานเพอร์ซี่ครับ 9.6 ล้านครับ นะครับ ใบต่อไปครับ 06 UCL top 50 ครับ บวก 3โอ้ยคาร์ลอสเราก็ได้มาแล้วนะครับ ขอตัวดีๆหน่อย ยังไงเชอรี่ครับ 14M ครับ ดูไม่ค่อยคุ้มเลยเว้ยอ้าวรอใบสุดท้ายครับ ขอหมุนอีกสักรอบนึง ยังไง ยังไงฟันนี่ต่อร้อยครับ โอ้โห248 ล้าน โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ มาแล้วครับแม่ผมช่วงนี้ดวงขึ้นมาก <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ครับ สำหรับใครที่ติดถูกใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกดถูกใจที่channel ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ